ทำไมพาสปอร์ตในหลายประเทศใช้สีต่างกัน พาสปอร์ตไทยเยือนได้กี่ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า และพาสปอร์ตประเทศไหนทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ความแตกต่างเหล่านี้ Top News Insight จะมาอธิบายให้ฟังกันครับ พาสปอร์ตแต่ละประเทศจะมีสีและดีไซน์ที่ต่างกัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ โดยสีของปกพาสปอร์ตมาจากสีหลักๆสี่สีคือ แดง เขียว น้ำเงิน หรือดำ ซึ่งหนังสือเดินทางสำหรับประเทศในสหภาพยุโรป มีแนวโน้มที่จะเป็นสีเบอร์กันดี้หรือสีม่วงอมแดง ขณะที่ประเทศในกลุ่มประชาคมตลาดร่วมแคริบเบียนจะใช้สีน้ำเงิน ซึ่งอาจเป็นเพราะเหตุผลทางภูมิศาสตร์หรือทางการเมือง และสำหรับประเทศอื่นๆ การเลือกสีอาจมีนัยสำคัญทางศาสนา เช่น ในประเทศมุสลิมอย่างโมร็อกโก ปากีสถาน และซาอุดิอาระเบีย ซึ่งใช้หนังสือเดินทางเป็นสีเขียว และมีเฉดสีที่ต่างกัน บางประเทศเลือกใช้สีบางสีเพื่อสร้างความแตกต่างและสะท้อนถึงเอกลักษณ์เฉพาะ เช่น สวิตเซอร์แลนด์ใช้สีแดงสด สิงคโปร์ใช้สีแดงอมส้ม ในขณะที่แคนาดาเลือกใช้สีขาวสำหรับหนังสือเดินทางชั่วคราว ซึ่งจะออกให้กับผู้ที่ต้องการเอกสารการเดินทางฉุกเฉินนั่นเองนะครับ สหรัฐอเมริกา มีการเปลี่ยนปกพาสปอร์ตหลายสีจากสีแดงเป็นสีเขียว และตอนนี้เป็นสีน้ำเงิน พาสปอร์ตของนอร์เวย์กลับมีความโดดเด่น เพราะมีถึงสามสีแบ่งตามประเภทของผู้ถือคือ สีชมพูแดงสำหรับประชาชนทั่วไป สีขาวสำหรับผู้อพยพ และสีเขียวเทอร์คอยส์สำหรับนักการทูต ด้านหนังสือเดินทางของแคนาดา มีคุณลักษณะพิเศษที่สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองทั่วโลกด้วย โดยเมื่อส่องด้วยแสง black light ก็จะปรากฏภาพพลุเหนือปราสาทขึ้นมาทันที ดังนั้นครับ จะเห็นได้ว่าแม้การเลือกสีของประเทศอาจได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ แต่มันยังรวมถึงความสะดวกและความพร้อมใช้งานอีกด้วย ทีนี้มาถึงพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ตามดัชนี Henley Passport Index กันครับ ปรากฏว่า อันดับที่ ห้า พาสปอร์ตออสเตรีย เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ และสวีเดน สามารถใช้เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศ อันดับที่ สี่ คือพาสปอร์ตฟินแลนด์ อิตาลี และลักเซมเบิร์ก ที่สามารถใช้เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศ อันดับที่ สาม พาสปอร์ตเยอรมันและสเปน ที่สามารถใช้ผ่านเข้าประเทศต่างๆได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ อันดับที่สอง สิงคโปร์และเกาหลีใต้ ที่สามารถใช้เดินทางเข้าประเทศอื่นๆโดยไม่ต้องขอวีซ่าได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศ และอันดับที่หนึ่ง พาสปอร์ตของญี่ปุ่น สามารถใช้เดินทางเข้าประเทศอื่นๆได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศทั่วโลก ส่วนพาสปอร์ตไทย อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ประเทศ สามารถเดินทางเยือน เจ็ดสิบเก้า ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า คราวนี้เราลองมาดู ห้า อันดับพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลน้อยที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้างครับ อันดับที่ ห้า เยเมน สามารถใช้เข้าได้ สามสิบสี่ ประเทศ อันดับที่ สี่ ปากีสถาน ใช้เข้าได้ สามสิบสอง ประเทศ อันดับที่ สาม ซีเรีย ใช้เข้าได้ สามสิบ ประเทศ อันดับ สอง อิรัก ใช้เข้าได้ ยี่สิบเก้า ประเทศ และสุดท้าย อัฟกานิสถาน เข้าได้ ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ทั้งนี้ครับ ดัชนีดังกล่าวจัดทำขึ้นทุกปีโดย Henley and Partners ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านการขอสัญชาติ และที่พำนักอาศัยชั้นนำระดับโลกนั่นเองครับ